วันนี้พาเพื่อนมาทำ กระถาง นะครับจากยางรถยนต์ นะวันนี้พามากรีดยาง นะครับแต่ไม่ใช่ยางพารานะเป็นยางรถยนต์นะ มากรีดยางทำกระถางนะครับ ผมก็จะมียาง รถยนต์ นะครับ3ไซส์นะครับ3ขนาด ก็จะเป็นยางรถกระบะ นะรถเก๋ง ขนาดเล็ก นะครับ อันนี้ แล้วก็ยางรถ10ล้อ นะครับ แล้วก็ยาง รถไถ นะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมา กรีดนะครับ แก้มยางออก เพื่อที่จะทำเป็นกระถาง ต้นไม้กระถางปลูกผักอะไรก็ได้นะครับ <coughs> ปกติถ้าเป็นรถกระบะ นะครับยางรถกระบะเนี่ยเราก็จะ กรีดเสร็จแล้วเราก็จะพลิกหน้ายาง นะฮะด้านนอกเข้าข้างในข้างในออกข้างนอก นะครับเพื่อที่ให้มันเรียบนะด้านนอกมันเรียบแต่ว่าอันนี้เป็นยางรถขนาดใหญ่ มันพลิกยากนะครับเพราะนั้นเราจึงไม่พลิกเนาะเราก็จะ ปาดข้างในออกแล้วก็จะใช้อย่างนั้นเลย นะครับ อันนี้เป็นยางรถไถขนาด ใหญ่ นะครับ ยางรถไถขนาดใหญ่ ขนาดเท่าไหร่เนี่ย ไม่รู้แต่ว่าความสูงอยู่ที่1เมตรถึง1เมตร10นะครับเมตรถึงเมตร10นะครับเราก็จะมาปาดแก้มยางตรงนี้ออก นะครับ มันก็จะปาดยากกว่ารถ กระบะแต่ว่าก็ปาดได้เนาะ นะฮะ มา เครื่องมือใช้ตัวเดียวกัน นะครับ เครื่องมือใช้ตัวเดียวกันก็คือ เคียว นะครับ เคียว ในการ ปาดนะ อันดับแรกเราก็จะกรีด แนวด้านข้างนี้ นะกรีดแนวด้านข้างนี้เพื่อที่จะ สามารถที่จะเจาะเข้าข้างในแล้วก็ดึงได้นะ เดี๋ยวเรามากรีด ก็ไม่ยากเกิน นะฮะไม่ยากเกิน สามารถที่จะ กรีดได้ นะแต่ว่าถ้าหากว่า มือใหม่ก็อาจจะ ยากหน่อย นะครับ เราก็จะพยายามกรีดให้มันออกด้านข้างให้มากที่สุดเพื่อที่จะด้านในจะได้กว้าง นะการปลูก อะไรต่างๆมันจะได้เยอะนะครับ เมื่อเรากรีดแล้วเรา สวมเข้าไปเราก็จะ ลากเลยครับนะ ก็จะต้องใช้แรงเยอะหน่อย นะในการกรีด เสร็จแล้วเราก็จะได้เป็น แบบนี้ นะครับ เดี๋ยว ผมจะต้องมากรีด อีกด้านหนึ่ง นะครับกรีดอีกด้านหนึ่ง ก็ ค่อนข้างที่จะใช้แรง เยอะในการกรีดอันนี้เป็นยางรถไถ นะครับขนาดยางก็น่าจะ22 นิ้ว นะครับ ประมาณนั้น นะประมาณนั้นเพราะว่ามองไม่เห็นละ นะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาต กรีดตรงนี้ ให้มันเสร็จแล้วก็พวกนั้นนะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะโอ้โหได้เหงื่อเลยนะ ได้เหงื่อเลยแจ๋วเลยโอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับ